ในขณะที่บุคคลที่มีชื่อเสียงระดับโลกก็จะได้รับการยกย่องในผลงานด้านต่างๆและคุณงามความดีที่พวกเขาได้สร้างเอาไว้แต่เหรียญย่อมมีสองด้านและเราอาจจะยังไม่รู้พวกเขาดีพอก็ได้ฉะนั้นวันนี้ เอส พี วาย มี สิบ ด้านมืดบุคคลสำคัญของโลกที่เรียกได้ว่าสร้างภาพก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยจะมีเรื่องเล่าไหนกันบ้างไปติดตามกันก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมให้กำลังใจ เอส พี วาย ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ ไปดูกันเลย สิบ Walt Disney ชายผู้เป็นต้นกำเนิดตำนานการ์ตูนดิสนีย์และสร้างสวนสนุกโด่งดังระดับโลกจนกลายเป็นที่รักของเด็กๆหลายๆคนแต่ใครจะไปรู้หรอว่าเขาไม่ใช่คนร่าเริงไม่ใช่คนที่ดูสนุกหรือเป็นที่รักอย่างที่หลายๆคนเห็นแถมเขายังสร้างภาพยนตร์ที่โปรดปรานนั่นก็คือภาพยนตร์เกี่ยวกับการเหยียดเชื้อชาติซึ่งเรียกได้ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เหยียดแรงมากๆนั่นก็คือภาพยนตร์เรื่อง Song of the South ที่เป็นภาพยนตร์การ์ตูนเหยียดเชื้อชาติคนผิวดำนั่นเอง เก้า เมชีเทเรซา เมื่อวันที่ สี่ กันยายน ปี สองพันสิบหก เมชีเทเรซาถูกแต่งตั้งให้เป็นนักบุญ และนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้คนมากมายเรียกเธอว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่ด่างพร้อยเพราะเธอมีชื่อไปทั่วในเรื่องของการใช้ประโยชน์จากผู้คนทั่วโลกที่เธออ้างว่าจะต้องรักษาและมีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองที่เธอไม่ยอมช่วยเรื่องอาหารและยาอีกด้วย แปด สตีฟ จ็อบส์ ผู้ก่อตั้งบริษัท Apple ที่เหล่าสาวกน่าจะทราบกันดีว่า สตีฟ จ็อบส์เป็นคนอารมณ์ร้ายแต่นั่นก็เป็นส่วนเล็กๆของด้านมืดของสตีฟ จ็อบส์เพราะจริงๆแล้วเขาเคยโกงเพื่อนและหุ้นส่วนทางธุรกิจอย่างสตีฟ วอซเนียกรวมไปถึงการมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของหุ้นอย่างผิดกฎหมาย
Not turning on. Here. Okay. We'll let an expert see if he can turn it on.
เจ็ด อับราฮัม ลินคอล์น นับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามกลางเมืองของอเมริกา ลินคอล์นกลายเป็นบุคคลที่รู้จักในฐานะผู้ปลดปล่อยทาสให้เป็นอิสระ แต่แต่แต่จดหมายส่วนตัวที่เขาได้เขียนให้กับบรรณาธิการของนิวยอร์กไทม์ว่าถ้ามันสามารถช่วยสหภาพได้โดยไม่ต้องปลดทาสผมก็จะทำมัน แสดงว่าเขาไม่ได้ต้องการที่จะปลดทาสแต่อย่างใดแต่เขาต้องทำมันเพื่อสหภาพหรือ United States หก เซอร์โรอัลด์ ดอล นักเขียนชาวเวลส์ชื่อดังที่เขียนหนังสือเด็กยกตัวอย่างเช่น Charlie and the Chocolate Factory แต่ใครจะรู้บ้างว่าจริงๆแล้วเขาเนี่ยเกลียดผู้หญิงอย่างรุนแรง และมีแนวคิดแบบนาซี ถึงเคยออกลงปกป้องฮิตเลอร์ว่ามีสันดานอย่างหนึ่งในชาวยิวที่กระตุ้นความเกลียดชัง อย่างฮิตเลอร์เองก็ไม่ได้เก็บกวดพวกชาวยิวแบบไม่มีเหตุผล และนั่นก็คือความคิดเห็นเพื่อสนับสนุนการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวของฮิตเลอร์นั่นเอง ห้า มาร์ติน ลูเทอร์ คิง จูเนียร์ ชายผู้เป็นนักต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนสำหรับชาวผิวสี จนถูกยกย่องให้เป็นบุรุษแห่งปีในปี หนึ่งเก้าหกสาม และต่อมาเขาก็ได้กลายเป็นชายอายุน้อยที่สุดที่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ แต่ครั้งหนึ่งในปี หนึ่งเก้าแปดห้า ภรรยาของเขาเคยบริจาคงานเขียนของเขาให้กับมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด แต่เจ้าหน้าที่กลับตรวจสอบว่าวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกของคิงที่เขียนให้กับมหาวิทยาลัยบอสตัน มีเนื้อหาส่วนใหญ่ถูกคัดลอกมาจากนักศึกษาคนหนึ่งที่ชื่อแจ็คบูเซอร์ จากนั้นทางมหาวิทยาลัยบอสตันก็ได้ตรวจสอบ สรุปสุดท้ายเขาก็ได้ไปก๊อปปี้งานวิทยานิพนธ์จากอีกของคนหนึ่งมาจริงๆ สี่ จอห์น เลนนอน สมาชิกวง The Beatles ผู้เขียนเพลงเกี่ยวกับความรักและสันติภาพมากมาย แต่ลูกชายของเขาอย่างจูเลีย เลนนอน กล่าวว่าจริงๆแล้วเมื่อพ่ออยู่ที่บ้าน เขาเป็นอีกคนหนึ่ง และเขาก็เคยให้สัมภาษณ์ในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ว่าผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ชอบเสแสร้ง พ่อมักจะพูดเรื่องราวความรักและสันติภาพกับคนทั่วไป แต่พวกเขากลับไม่แสดงสิ่งนั้นกับภรรยาและลูกๆของเขาเลย โดยหลังจากที่จอห์นเลนนอนหย่าร้างกับภรรยาของเขาในปี หนึ่งเก้าหกแปด จอห์นเลนนอนก็แทบไม่เคยมาเยี่ยมลูกและภรรยาของเขาเลย สาม มหาตมะคันธี ผู้นำและนักการเมืองที่มีชื่อเสียงชาวอินเดีย ซึ่งได้รับฉายาว่าเป็นบิดาแห่งชาติของอินเดียเลยทีเดียว เป็นสัญลักษณ์ของความสงบ ความรัก ความหวังของโลก แต่สาวกเขากลับกล่าวว่า คันธีเป็นบุคคลที่มีความกระหายด้านเพศเป็นอย่างมาก เขาบังคับให้สาวๆ รวมไปถึงหลานสาวของตัวเอง เปลือยกายนอนกับเขาอยู่บ่อยๆ และเขาก็จะมีพิธีทดสอบพรหมจรรย์กับสาวๆอีกมากมาย สอง วินสตัน เชอร์ชิล รัฐบุรุษชาวอังกฤษอดีตนายกสองสมัย เขาเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ในยุคสงคราม เป็นศิลปิน นักเขียน และยังได้รับรางวัลโนเบลสาขาอักษรศาสตร์ รวมไปถึงเป็นบุคคลแรกที่ได้เป็นพลเมืองเกียรติยศแห่งสหรัฐอเมริกา แต่ในอีกแง่มุมหนึ่งเขากลับเป็นผู้ที่เหยียดเชื้อชาติที่ค่อนข้างรุนแรงมากๆ โดยเชอร์ชิลเคยกล่าวไว้ว่าผมสนับสนุนอย่างเต็มที่ในการใช้แก๊สพิษกับพวกป่าเถื่อน มันจะช่วยแพร่กระจายความหวาดกลัวได้อย่างดี และนอกจากนี้เขายังได้ตั้งฉายาให้กับชาวแอฟริกันกับชาวอินเดียว่าเป็นสัตว์ร้าย หนึ่ง โทมัส เจฟเฟอร์สัน อดีตประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาคนที่สาม เคยกล่าวไว้ว่า มนุษย์ทุกคนถูกสร้างให้มาเท่าเทียมกัน ในคำประกาศอิสรภาพของสหรัฐอเมริกา จนกลายเป็นบุคคลที่น่ายกย่องที่สุดในโลก แต่แต่แต่คุณรู้หรือเปล่าล่ะว่าในขณะเดียวกันที่บ้านของเขาเองก็มีทาสอยู่นับร้อย แถมเขายังมีลูกถึงหกคนกับทาสหญิง เรียกได้ว่าออกมาประกาศให้ชาวโลกรู้ว่าทุกคนเท่าเทียมกัน แต่จริงๆเบื้องลึกเบื้องหลังก็คือยังใช้ระบบเดิมอยู่ เปลี่ยนยังกันบ้างล่ะกับคลิปคลิปนี้ก็อย่างที่ว่าเหรียญยังมีสองด้าน ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอส พี ไอ ด้วยนะ และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ